สวัสดีครับ อยู่กับผมโดม Automation service นะครับ วันนี้นะครับผมมีวิธีนะครับ ไล่ระบบน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ตกค้างในพวกชุดอินเตอร์เรานี่ครับ ไล่ออกด้วยวิธีง่ายๆ โดยไม่ต้องถอดพวกอินเตอร์ เพราะหลายๆ คนเจอปัญหาว่า ถอดอินเตอร์หรืออุปกรณ์ค่อนข้างเยอะไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์ไม่มีความชำนาญ ผมมีวิธีง่ายๆครับ ใช้แค่ลูกบล็อกเบอร์ 10 หรือไขควงแค่ตัวเดียวก็ทำได้นะครับรถอีซูซุนะครับก็จะมีปลั๊กไว้เดนน้ำมันเครื่องเราก็แค่ใช้ไขควงนี่ครับหมุนปลั๊กเดนน้ำมันเครื่องออก แล้วก็ไปเหยียบรอบเครื่องยนต์ครับเพื่อไล่ระบบเดนน้ำมันออก แต่สำหรับรถยี่ห้ออื่นรถรุ่นอื่นๆไม่มีปลั๊กเดนน้ำมันเครื่องนี่ครับถ้าผมบอกว่าให้ถอดอินเตอร์หลายๆคนก็บอกว่าไม่มีความชำนาญ ไม่มีเครื่องมือไม่มีอุปกรณ์ วันนี้นี่ครับผมก็จะเอาวิธีแบบง่ายๆ มาไล่ระบบน้ำมันเครื่องที่ค้างในระบบอินเตอร์ออกด้วยตัวเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะปลด ชุดนี้นะครับ ท่อยางอินเตอร์ออกนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็ อุปกรณ์แค่ชิ้นเดียวครับ ไขควงหรือเบอร์ลูกบล็อกก็ได้ครับ ผมก็ใช้ไขควงครับ หมุนชุดนี้ออก เราใช้ไขควงหมุนชุดนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมก็จะ ใช้กระดาษลังนี่ครับ รองน้ำมันเครื่องไว้นะครับ เพื่อจะได้เห็นครับว่า มันมีน้ำมันออกมาจากระบบจริง ๆ ครับ ก็นี่นะครับเห็นไหมครับ ผมก็ถอดตัวท่อยางอินเตอร์ออกแล้วนะครับ ก็คือท่อนี้ครับ ท่อนี้นะครับ และผมจะเหยียบออกนะครับ อันนี้นะครับ ผมเอาลังเอาอะไรมาใส่แล้วก็เอากระดาษรองนะครับ เพื่อที่จะได้ให้เห็นนะครับ ว่ามันมีน้ำมันพุ่งออกมา สำหรับรถคนที่ไม่เคยเดนน้ำมันออกเลย หรือรถรุ่นอื่นๆนี่ครับที่ว่าไม่เคย ทำความสะอาดระบบอินเตอร์เลย ไม่เคยถอดอินเตอร์ออกมาล้างเลย ก็ทดสอบวิธีนี้ได้ครับเดี๋ยวผมก็จะไปสตาร์ทเครื่องแล้วก็เหยียบดูนะครับ ก็นี่นะครับ ผมก็เหยียบออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นน้ำมันเครื่องพุ่งออกมานะครับ เห็นเป็นรอยไหมครับ อันนี้รถผมมันมีปลั๊กเดนนะครับ ผมก็เดนของผมทุกหมื่นโลนะครับ เลขไมล์สักหมื่นโลผมก็เดนเหยียบน้ำมันออกโดยปลั๊กถ่ายด้านล่างนะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นวิธีสำหรับคนที่ไม่มีปลั๊กถ่ายเดนด้านล่าง อยากไล่ระบบน้ำมันออกจากอินเตอร์ก็ใช้วิธีนี้ได้ครับ แล้วเราไล่นะครับสำหรับรถยิ่งเก่าๆนะครับ ถ้าไม่เคยไล่ระบบน้ำมันออกเลยนะครับ ไม่เคยถอดอินเตอร์เลย ระบบน้ำมันเนี่ยครับจะพุ่งออกไปเยอะมากครับ ถ้าเราเหยียบไล่แล้วไล่อีกออกไม่หมด ผมแนะนำให้ถอดชุดอินเตอร์ออกมาครับ เพราะว่าระบบน้ำมันมันเยอะเกินแล้วเราอาจจะใช้วิธีนี้ก็จะใช้เวลานานเกินไป ก็แนะนำให้ถอดอินเตอร์ออกมาทำความสะอาดถอดออกมาล้างครับ นี่นะครับก็เป็นวิธีไล่ระบบน้ำมัน แบบของผมนะครับสำหรับคนที่ เจอปัญหาที่ว่า นี่ไหมครับ ก็จะมีน้ำมันออกมาเล็กน้อยครับเพราะรถของผมก็ส่วนมากจะปลดปลั๊กด้านล่างนะครับ แล้วก็เหยียบออก แต่ตัวนี้ครับ ผมก็เอามาให้สำหรับคนที่ว่าไม่มีปลั๊กระบบถ่ายเดนน้ำมันข้างล่าง ก็ให้ใช้วิธีนี้ได้ครับ เมื่อเราเหยียบแล้วครับ มันออกเยอะเกินครับ แปลว่าเหยียบจนแบบน้ำมันเปื้อนเกิด เปิดกระดาษหมดนี่ครับ ก็แสดงว่าระบบน้ำมันในอินเตอร์เรามันเยอะมากๆ ก็ถอดอินเตอร์ออกไปล้างดูครับ แล้วก็มาติดตั้ง แล้วสำหรับคนที่เจอปัญหาไอน้ำมันเครื่องออกเยอะครับ ก็วิธีแก้นะครับก็คืออาจจะติดตั้งถังดักไอ หรือปล่อยระบายไอทิ้ง อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละคนครับ วันนี้นะครับผมก็มาอธิบายเกี่ยวกับการไล่ระบบเดนน้ำมันออกให้ ก็น่าจะละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะครับ เกี่ยวกับการ ไล่ระบบเดนน้ำมันเครื่องโดยไม่ต้องถอดอินเตอร์ไม่ต้องถอดชุดอะไรออกทั้งสิ้นครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับ เราจะรู้เลยครับว่าระบบน้ำมันในอินเตอร์เราเยอะมากน้อยขนาดไหน อย่างของผมนี่ครับ มันไม่เยอะครับ ก็ออกแค่นิดเดียวครับ แต่รถหลายๆ คนที่ไม่เคยไล่เลยครับ ผมบอกเลยว่าจะออกเยอะมาก นี่ก็เป็นวิธีไล่แบบฉบับของผมครับ ยังไงก็ลองไปทำตามกันดูครับ คลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่อยากไล่ระบบน้ำมันออกจากอินเตอร์ โดยถอดอินเตอร์ไม่เป็น ไม่มีความชำนาญไม่มีเครื่องมือ ยังไงก็เอาวิธีนี้ไปใช้กันดูครับ ยังไงผมโดม Automation Service ก็จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ